ให้เรื่องรถเป็นเรื่องง่าย ออกรถฟอร์ดกับผู้การสุนทรนะครับ สวัสดีครับผู้การสุนทรนะครับ วันนี้ก็มาให้ชมอีกหนึ่งรุ่น เป็นรถรุ่น จี บี แอล สี่ ประตูรุ่นสปอร์ตนะฮะ คันนี้นะครับบอกเลยว่าได้ทั้งส่วนลดได้ทั้งของแต่งนะฮะ คันนี้ใช้เงินดาวน์อยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาท มา เรามาดูกันว่าของแต่งคันนี้มีอะไรบ้างนะครับ บอกได้เลยว่าแต่งหล่อๆแบบนี้ด้านหน้าเป็น signature เลยก็ว่าได้ เป็นชุดแต่งของวิกเตอร์ม้าสีเงินนะครับ ในส่วนของคันนี้เป็นรถสีดำนะฮะ ในส่วนของตัวสเกิร์ตด้านหน้านะครับ คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นโทนดำเงา match กับตัวรถทั้งหมดเลย แม้กระทั่งในส่วนของตัวซุ้มล้อนะครับ ลูกค้าก็จะเลือกเป็นในส่วนของตัวดำเงาเช่นกันนะครับ ซุ้มล้อชิ้นนะครับ ส่วนมากลูกค้าจะเลือกเป็นในส่วนของ ดำด้านหรือดำเงา request ได้หมดเลยนะฮะ ในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับ เปลี่ยนใหม่ครับ ของเดิมเป็นล้อขอบ สิบแปด นิ้ว คันนี้ได้มีการเปลี่ยนใหม่เป็นล้อเดิม เออเป็นล้อใหม่ขนาด ยี่สิบ นิ้วนะฮะ เสริมหล่อในส่วนของตัวยางซูแม็กเป็นยาง เอ ที นั่นเอง ยาง เอ ที สามารถจะวิ่งได้ทุกพื้นผิวท้องถนนนั่นเองนะครับ ตัวฟิล์มผู้การสุนทรเลือกอให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว ลูกค้าเลือกบอกว่าอยากได้แบบไม่มืดมากก็เลือกเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคลิปกันศาสตร์ผู้การสุนทรติดตั้งให้ ในส่วนของภายในนะครับ รุ่นนี้หน้าจอ อ่าเป็นหน้าจอขนาด สิบ นิ้วนะฮะ แต่ว่าพิเศษในส่วนของรุ่นสปอร์ตนะครับ แอร์จะแยกซ้ายขวาได้ หน้าจอเป็น Sync โฟร์ เอ สามารถจะเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto มาพร้อมกับตัว Wireless Charge มาพร้อมกับตัวพวงมาลัย Power ไฟฟ้านะฮะ ไม่ต้องดูแลในส่วนของตัวน้ำมัน Power เลย เบาะหนังสเปครุ่นนี้มาให้จากโรงงานอยู่แล้วนะครับ <coughs> ในส่วนของ ตัวรถนะฮะ รุ่นนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร แรงม้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันนิวตันเมตรเอง ในส่วนของตัวแอปนะฮะ แอป Ford Pass นะครับ บอกเลยว่าในส่วนของตัวแอปรุ่นนี้นะครับ สามารถสั่งสตาร์ท สั่งปลดล็อก สตาร์ทแล้ว แอร์เย็นฉ่ำเลย ปลดล็อกรถได้ อ่า ล็อกรถได้ สามารถดูรถได้ว่ารถอยู่ที่ไหนนะครับ ในส่วนของอ่าตัวแอปนะฮะ สามารถจะดูในส่วนของ ศูนย์บริการใกล้บ้าน ในมือถือได้เลย ในส่วนของค่าน้ำมันเครื่องก็ดูได้เช่นเดียวกัน ในส่วนคันนี้พิเศษอย่างหนึ่งคือ ชุดแต่งนี่ฮะเราติดตั้งให้เลย อย่างที่บอกที่บอกไปคือ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แต่ว่ายกเว้นตัว roller lid ตัวนี้คือเราติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติม ในตัวของตัวฝาท้ายนะครับรุ่นสปอร์ตเนี่ยเขาจะมาในส่วนของตัวฝาท้ายผ่อนแรงนะครับนี่เลยเบา มีขนาดเบานะครับ ไฟท้าย แอล อี ดี รุ่นนี้จะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี ที่มาจากโรงงานอยู่แล้ว ส่วนสกู๊ปด้านหลังนะครับ ลูกค้าเลือกเป็นโทนดำตัว เอฟ โอ อาร์ ดี เป็นแบบเงานะครับ ตัวกันชนเหล็กลูกค้าสั่งติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ รุ่นนี้คือเป็นกันชนเหล็กของ Outlander แล้วก็มาพร้อมกับตัวชุดลากจูงนั่นเอง โอเค เรามาดูด้านหน้ากันนะครับคันนี้ฮะลูกค้าติดต่อมาว่าผมมีเงินดาวน์เท่านี้ แปดหมื่นเก้าพัน บาท สามารถแต่งอะไรให้ผมได้บ้าง แล้วก็มาพร้อมกับส่วนลดเงินดาวน์ด้วยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนนะฮะ อยากใช้เงินดาวน์เท่าไหร่ปรึกษาศูนย์อ่าผู้การสุนทรได้ ทุกเวลาเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด ห้า สี่ ห้า เก้า แปด แปด เก้า นะครับ ยินดีให้บริการยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสครับ อยาก test drive ติดต่อหาผู้การสุนทรได้เลยนะครับ วันนี้ก็มาแนะนำกับรถ Signature อีกหนึ่งรุ่นก็คือ ดี บี แอล Sport นั่นเองนะครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เรื่องรถเป็นเรื่องง่าย ติดต่อหาผู้การสุนทรไม่ว่าจะฟอร์ดรุ่นไหน ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ